ช่วงนี้อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆเปรี้ยวๆมาหลายวันแล้วค่ะทุกคนจะเป็นมะยมมะม่วงมะขามหรือว่ากระท้อนอะไรก็ได้หมดเลยค่ะที่พูดมาทั้งหมดนี้ที่บ้านสาวหลาไม่มีสักอย่างเลยค่ะทุกคนและก็โชคดีของสาวหลามากๆวันนี้ไปบ้านแฟนนะคะไปเจอต้นมะยมต้นหนึ่งแล้วก็ดกมากๆเลยค่ะสาวหลาอยากกินมากๆจนอดใจแทบไม่ไหวก็เลยแอบเก็บมาสัก
และ และ
สองสาม กำนี่แหละค่ะ
ตอนนี้
เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะคะทุกคนกินข้าวเสร็จก็รีบมาตำมะยมเลยค่ะคิดดูว่าอยากกินแค่ไหนขณะที่พากเสียงไปก็ยังกลืนน้ำลายไปเลยค่ะทุกคนขนาดกินไปแล้วนะคะยังนึกอยากกินอีกเลยแต่เสียดายมากๆเก็บมาได้แค่
ใน
สองสาม กรัมนะคะแต่ก็เก็บมาเยอะไม่ได้เกรงใจเจ้าของบ้านนะคะวิธีการตำมะยมของสาวหลานะคะก็จะใส่พริกสดลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะวันนี้ก็จะตำเผ็ดนิดนึงใส่มะยมลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเหลืองหรือว่ามะเขือกรอบลงไปด้วยนะคะก็จะตำทุกอย่างรวมกันนะคะก็จะตำละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันยังมีเม็ดเขาอยู่นะคะก็จะตำได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ใส่ในส่วนที่เหลือลงไปนะคะแล้วก็ตำทุกอย่างรวมกันเลยค่ะใกล้จะเป็นรอบเดือนทีไรนะคะสาวหลาว่าคุณผู้หญิงทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนกันกับสาวหลาอยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆแล้วก็เปรี้ยวๆนะคะต่อให้ดึกแค่ไหนก็ต้องลุกมากินให้ได้ค่ะทุกคนอารมณ์เหมือนกับคนท้องไม่มีผิดเลยค่ะตำมะยมจนละเอียดได้ที่ประมาณนี้ก็จะมาเริ่มปรุงรสนะคะใส่น้ำปลาร้านัวๆหน่งๆลงไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครมีปูดองก็ใส่ปูดองลงไปด้วยนะคะก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็นัวดีแต่วันนี้สาวหลาลืมใส่ค่ะก็จะปรุงรสชาติประมาณนี้เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยผงนัวนะคะเสร็จแล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยจากนั้นก็โคเลโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นน้ำปลาร้านัวมากๆและก็หอมมากๆเลยค่ะทุกคนพากไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชิมนะคะเราจะห่อด้วยใบมะยมนะคะทุกคนกินคู่กันอร่อยมากๆชิมแล้วก็ปรับรสชาติตามชอบนะคะพอแซ่บนัวแล้วก็ไปเทลงจานได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนตำมะยมของสาวหลาน่ากินมากไหมคะถ้าจะให้อร่อยจริงๆต้องซดแบบนี้เลยค่ะทุกคนซดน้ำมันไปด้วยนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแซ่บหลายอีหลีค่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้ตำมะยมของสาวหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ได้กินสมใจอยากแล้วค่ะกินกับใบมะยมอ่อนนะคะเอาห่อแบบนี้บอกเลยว่าแซ่บหลายค่ะบ้านเพื่อนๆมีมะยมเยอะๆแบบนี้ก็อย่าลืมเอามาตำกินดูนะคะบอกเลยว่าแซ่บจริงๆค่ะสำหรับวันนี้สาวหลาขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ส่วน แล้ว ช่วง คือ พอเรา ก็ อืม อืม บ้าน